คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาทำที่วางโทรศัพท์จากขวดน้ำพลาสติกกันนะครับ วางได้ทั้งแนวนอน แล้วก็แนวตั้งเลยนะครับ มาครับผมมีวิธีการทำอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีไอเดียการทำที่วางโทรศัพท์ง่ายๆนะครับนำมาฝากน้องๆนะครับ ซึ่งมีน้องๆทางบ้านนะครับ ทักเข้ามาจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำนะครับ น้องบอกว่ายากไปนะครับ อยากได้วิธีง่าย ๆนะครับ มาครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็จะทำแบบง่ายๆให้รับชมเลยนะครับ สามารถวางได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะใช้ขวดโออิชินะครับ ในการทำนะครับ เราก็จะตัดครึ่งขวดเลย ทีนี้นะครับ ขวดเขาจะมีรอยขยักอยู่ตรงนี้นะ เราก็ตัดลงมาเลย ตัดแบบนี้ แล้วก็ตัดเฉียงขึ้นไปแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ตัดเฉียงขึ้นไป เราจะทำการตัดทำร่องลงไปนะครับ นี่นะ ตัดลงไปแบบนี้ ทีนี้เราก็เซาะตรงนี้นิดนึง แล้วก็ตัดเฉียงขึ้นไปอีกรอบนึง นี่เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตรงนี้เราก็จะตัดไว้เป็นร่องนะครับ เพื่อใส่โทรศัพท์ของเรานะครับ นี่ ตัวนี้เขาจะล็อกอยู่พอดีเลยนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ เราก็จะวางได้ทั้งแนวนอน แล้วก็แนวตั้งเลยนะครับ
ก็จะทำแบบง่ายๆนะครับ ให้น้องมันทำตามได้เลยนะครับ ตัวนี้ จะมีขีดเส้นขวดอยู่นะ ตัดออกเลย สัก สิบเซน ตัดสักสิบเซนประมาณนี้เลยนะ
สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็เป็นการทำที่วางโทรศัพท์แบบง่ายๆนะครับ จากขวดน้ำพลาสติกนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืม
แล้วขวดน้ำพลาสติกนะเขาจะมี
กดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ
เส้น
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ดูดีๆนะเขาจะมีเส้น
สวัสดีครับ
แบ่ง ครึ่งกึ่งกลาง